นั่งซื้อบอลลงนั่งซื้อยืนบ้างซื้อบอลลงค่ะบอลลงค่ะยืนดูเฉยๆนะคะ โอเคนะคะ
พี่มัดคะพี่มัดทำกินเองนะคะมันหมดแล้วค่ะ
นั่น
ไม่ลงค่ะ
เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ
ดึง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 
ไม่ลงค่ะ
บอมันที่ตก
มาเข้า
โอ้ตำตำ
เอาบ๊ายบาย
จ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายกินให้อร่อยนะคะบ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบายมาพี่มาพี่มา จ้า
กินให้อร่อยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายกินให้อร่อยนะคะ
กินตำสัวป่ะ
เออเดี๋ยวจ้างตำที่หลังให้เพิ่นแล้วกัน
กูก็หลุดอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอยพี่สวัสดีค่ะ มาพี่มาลูกมามาเร็วมาเร็ว จ้า ป้าไปเอาไปเอาไปเอานี่ผักเกษตรมาแล้วผักเกษตรมา มาเร็ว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  มามามา จ้า จ้าผักเกษตร
เอามาลูกปอกให้ เอามาทำที่ลูกปอกให้
ปอกเองตี สิปอกเองตี
ปอกข้างในแบบ ขอบคุณค่ะก่อน จิจ้าก่อน เออโอ้ย
น้องขวัญเป็นพี่หรือเป็นน้องฝาแฝดอะขวัญจะอายุประมาณตอนนี้2 ขวบ 5 เดือนแล้วค่ะ
เก็บเอาเก็บเอา
2 ขวบ 5 เดือนแล้ว
อันนี้เก็บเอาดิแม่นี่เอาได้มาหนึ่งเก็บเอาได้มาหนึ่งเออนี่เอาได้มาหนึ่ง
น้องแฝดขวบ 7ด้วยเนาะค่ะแมันบอกขวบ 7 เดือน
ถือเอาไว้ที่เฮีย
แต่ว่าในซักเนี่ย เป็นอาด้วยเนาะ น้องเพชรน้องพลอยแหมเป็นอาขวัญบ่เป็นอาหรือเป็นหยัง
แมน ติดตามน้องขวัญ แต่กับเรื่อง
ใช่ค่ะ เออกะไลซัก
เอานี่เอาน้ำลูกนี่ เอา เก็บเอาจระเม็ด เก็บเอาจังสี่แม่จะมาส่งกินเพื่อผู้ใหญ่แต่
แซ่บบ่
เออ
แซ่บบ่ลูก
เออ ก็มา ไปอีกนะครับ ขอบคุณค่าก่อน
มันจมมันแสบหรือมันบ่แสบ ฮะลูก
เอา
เป็นหยัง
ไปกินคุก เอาแค่นี้ เอาแค่นี้
ในผักกะสีแล้วยู่สิวันนี้
แม่นเต้าแฝดมีศักดิ์เป็นอาของขวัญค่ะ
จะตดนะจริงๆปกติแล้วตดเหม็นนะนี่
ตดยึงทองวะ เออตดหยังเกาะตดเหม็น ผู้ใดเออตดเหม็น
เอา
เออผู้ใดเปาะ ปอก ปอกตะลุกปอก อืม จ้า
เอานี่เอานี่เอา
อันนี้ปอกก้อนอันนี้ไม่ได้ปอกก็กินไม่ได้ดอกลูก
นี่แม่
นี่ปอกแล้วเนี่ยอันนี้ปอกแล้ว ปอก ปอก
ไปหาพี่ขวัญ
ปอก
ไปหาพี่ขวัญไหมคะ
ค่ะโทรหากันแล้วว่าหัน
แล้วก็มา
อยากหาน้องเพชร
ก็มามาเดี๋ยวย้อนมามา เอามาโอเคไหมคะ โอเค
โอเคอย่างเดียวบอกกันรู้เรื่องว่าวัน
โอเคไหมคะ
โอ้แมนลูก บ่แมนบ่มีขวัญลูก จ้าบ่แมนขวัญอันนี้ไรสุด จ้า เออบ่แมนของขวัญลูก บ่แมนของขวัญ
ยังขึ้นเห็ดทานั่นยังทาได้อีก นอนบ่นอนบ่นอนบ่
คือตอนตื่น8 โมงจะโมงเหรอ หลาบ่นอนแต่กินนมบ่
ว่ากินนมบ่ได้กินมือละลายบ่ได้เดี๋ยวนี้
เอ้า
เอา
ก็สิบ่กินเป็นเวลาแต่
ให้ลด
กินข้าว จังน้อยก็กินข้าวกินข้าวเป็นหลักแล้ว รุ่นนี้
เนื้อหมาแบบหมา โอเคปะ
โอเคเคอย่างเดียวเลย
โอเคค่ะ
<laughs>
ก็มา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 
กินนมบ่อีหลานอนบ่ นอนบ่ลูก
เอาเลยเอา
ยำอีหยังเบิ่งลูกมันบ่แม่นอันยำเบิ่งเบิ่งคายมา
แอะ
คายออกมาเออมันบ่แม่นต้องกินตัวนี้
นี่น่ากิน
นั่นนั่นกินนั่นกินนั่นน่ะ ให้ยากินน้ำบ่ ให้ยากินน้ำบ่ลูก ให้ยากินน้ำบ่ผู้ใดสิไปให้ยากินน้ำ แกให้ยากินน้ำได้บ่ลูก จ้า
จะบอกว่าเป็นยาเป็นอาลูกหน่อย
ย่างมาหาออยเนาะ
สู้
โอ้ร้านต่อว่าเป็นต้นเจ้าเถาโกโม
เอามาเอาเร็ว
ผู้นี้เอิญของขวัญของเจือน
ยงเหยินยงเฉิน
เผ็ดด้วยเนาะ
เป็นจังไหนพ่อจัง
หืม โอ้ย จะเป็นหลงสาว
จะสดกันแล้วการกินเพชรเกษตร
อร่อย
บอกย่าเฮ็ดจังไหนให้ย่าให้บอกย่าดูแกะจังไหน แซ่บบ่บอกย่าแซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บบ่ แซ่บบ่
อย่าเหยียบ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
มานวดขาให้เร็ว
ไปนวดผุ่นผุ่นผุ่นไปนวดผุ่นเร็ว
เร็วมานวดขาให้เร็ว อานวดเร็ว
อย่าเห็ด
แม่นวด บีบเร็ว บีบขา
เมื่อบีบผู้ใดจะเป็นผู้บีบผู้ใดจะเป็นผู้เก่งวะเนี่ย
บีบแล้วสิให้เงิน
ผู้ใดจะเป็นผู้เก่ง น้องเพชรหรือน้องพลอยเก่งพุ่นน่ะ
เอาบีบบีบแล้วบีบบีบแล้ว นี่บีบขาพี่แม่ขาบีบเอาบีบเอาบีบบีบบีบอย่างเงี้ย เออบีบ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  เอานวดนวดนวดไปนี่เอามือเห็ดจังสิแม่นี่แม่เห็ดคือยายมาเห็ดจังสิเด้อ
ปาด คือสิได้เงินหลายแถใส่น้ำไหมเด้อ
เออเออพูดเออนวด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 เออ
คุณน่ะคุณน่ะอีลุงจ้างจักบาทเนี่ย
เออเออ
เออ
เอานวดอีกนวดอีกเร็วนวดอีก นวดอีกเออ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  เอาหอมแก้มนะหอมแก้มนะ โอ้ยมาหอมผักกระเสียดแต่เนาะ เอาเหยียบ